พอโดนไปเป็นทหารภูมิใจที่สุดแล้วแม่เอ้ย โอ้ยลูกได้ดิบได้ดีแล้วไปกันให้หมดเลยแล้วเหลืออยู่คนเดียวเนี่ยฉันอยู่บ้านคนเดียวเหงาเหงามีเพื่อนไงข้างบ้านเลยเล่นไพ่อยู่ประจำ
โอ้ ย หิวข้าวจังเลย เดินทางมาตั้งไกลแล้ว
หวังไว้ว่า
ข้าวยังไม่ตกถึงท้องสักเม็ดเลยถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
แต่คิดไปคิดมาคิดถึงลูกชายจังเลยเนาะ
บ้านหลังนี้ ดูท่าทางน่าจะมีฐานะ มีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าข้างในเนี่ยมีคนอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อ มีจ้า
มีด้วย
เสียงดีซะด้วยสิ
ขอโทษนะคะคุณป้า ขอหนูเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมคะ
แต่ที่นี่ไม่มีผ้าหรอกจ้ะ เรียกสักแก่เลย
สงสัยจะไม่ถูกใจ เอาใหม่ ขอโทษนะคะคุณพี่
อ๋อว่าไงล่ะคุณน้อง
ขอให้หนูเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยเข้ามาเลยค่ะคุณน้อง
เข้าไปเลยนะคะ โอ้โห บ้านสวยจังเลย
อ้าว
โอ้โหคุณพี่สวยมากเลยค่ะ
จ้าคุณน้องทำไมเหรอตกใจตรงผมใช่ไหม
สวัสดีค่ะคุณพี่
โอ้ยไหว้พระเถิดจ้าเอ๊ะ คุณน้อง ดูลักษณะแล้วดูรูปร่างหน้าตาสงสัยอะไรทรงผมเงินอีฉันเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะหนูอยากรู้ว่ามันมีตัวอะไรอยู่บ้างคะ
ดูลักษณะการแต่งตัวแล้วทำไมขมุกขมุกขมัวมอมแมมอย่างนี้ล่ะคะ
คือว่า หนูมาจากเขตแดนนะคะ
มันจะเขตแดน
พ่อแม่หนูถูกโจรปล้น บ้านหนูก็ไฟไหม้หมด คือว่าหนูไม่มีที่จะไป เลยอยากจะขอความเมตตาจากคุณพี่ ให้หนูอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยสักคนจะได้หรือเปล่าคะ
โอ้ยฉันน่าสงสารชีวิตเธอ แล้วว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ
หม่อมฉัน หนูชื่อ
อะไรกระหม่อมมาเป็นอะไรหรอ
เอาเปล่าจ้ะคือหนูชื่อจันจ้ะ
อ๋อชื่อจัน
ใช่จ้ะ
โอ้ยจันนะเหรอ
จ้า
โอ้ยชื่อเก่าจังเลย นี่คุณหญิงจากคุณหญิงชะแลม
คุณหญิงใช่ไหม จ้ะ
ชีวิตของเธอก็น่าสงสารดีเนาะฉันเนี่ยไม่ใช่ใจร้ายใช่ละกรรมอะไรเพื่อเมื่อไหร่เขาหรอกฉันเนี่ย ใจดีจะตายในเมื่อเธอตกทุกข์ได้ยากฉันก็พร้อมจะยื่นมือช่วยเธอ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่
ว่าแต่ เธอทำอะไรเป็นบ้างล่ะฉันน่ะอยู่คนเดียว
หนูทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
จริงเหรอ
หุงข้าวกวาดบ้านถูบ้านหนูทำได้หมดเลยค่ะ
หุงข้าวกวาดบ้าน
ถูบ้านก็ได้
ถูบ้านก็ได้ด้วยเออดีเลยดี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 พอดีว่าคนใช้ขาดพอดี แต่ฉันขออยู่อย่างหนึ่งรู้เปล่าว่าการมาอยู่ที่เนี่ย ว่าฉันเนี่ยมันชอบการนินทาเลยล่ะ
ค่ะ
เกลียดมากที่สุดเลยไอ้พวกนินทาเลยนะนี่แต่ว่าไปนะอีคนข้างบ้านนะนู่นมีลูกสาวนู่นไปแอบมีผัวท้องมาสินะ โอ้แล้วท้องไม่มีพ่อแล้วเป็นไงพ่อแม่เป็นไงโอ้ยไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนน่าอับอายขายขี้หน้าไงก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
เห็นไหมอุ้ยคนข้างบ้านจะรู้นะฉันไม่ชอบนินทาน่าจะบอกให้
ค่ะ
เกลียดเกลียดมากที่สุดเลยใครนินทาแล้วฉันตบปากแตกเลยนะอุ้ยนี่ที่ถัดบ้านถัดไปนะนี่นั่นนะมีผัว8 คนเป็นเพื่อนเล่นไพ่ได้เลย
8 คนค่ะคุณพี่ค่ะพอได้แล้วค่ะคือว่าวันนี้ที่หนูมาเนี่ยหนูหิวข้าวมากเลยค่ะคุณพี่
อ๋อหิวข้าว
ใช่ค่ะ
ฉันก็ดูแล้วลักษณะเธอน่าจะหิวข้าวอยู่พอดีเนาะ
ไปในครัวนะคะ
ไปเดี๋ยวฉันเตรียมกับข้าวไว้ให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำงานได้ทุกอย่างนะ
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อุ้ยแต่ไปที่บ้านหลังนั้นนะ โอ้โหนี่เล่นไพ่ตำรวจจับ ดูแม่ค้าดูขายข้าวเหนียวดู